ตรงพระพุทธบาทนะครับ, cool. go. บราบุีนะครับไอห้าเจนสี 5, ่เอ้ยเจนแปดนะครับเดี๋ยวใส่รับเบิลไปในเคสนะครับลูกค้าเอาก่อนออกก่อนนะครับแจบกิดี<ม>๋ยวนี้สวยดูสเปคนี พิกนะครับอรจอ GTX 1050 2นกิกนะครับ CPU i 5 8400นะครับ RAM 16GB ก DR4 นะครับ SSD 500นะครับเคะงน,นะครับเอเคค